สภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพได้จัดงานรับรางวัลพรีเซนเตอร์ทูตรักแม่ขึ้นเมื่อวันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรมบาซ่าสวนลุมไนท์พลาซ่ารัชดาลาดพร้าว โดยประธานจัดงานคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ นายกสภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพ ประธานมอบรางวัลพระอุดมประชาธร ซึ่งงานในครั้งนี้หมอซันราชาโชคคเนชานี อาจารย์บอยไผ่ผ่องยาน ก็ได้ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยและพูดถึงงานในครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นั้นได้พิจารณาประเภทรางวัลพรีเซนเตอร์ทูตรักแม่ โดยการคัดเลือกบุคคลผู้มีคุณสมบัติที่สมควรได้รับรางวัลในแต่ละประเภทเรียบร้อยกว่า สามร้อย คน และได้มีการเชิญศิลปินนักแสดงรวมถึงคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเข้ารับรางวัลในครั้งนี้
ก็วันนี้ก็ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะภูมิใจมากๆก็ขอบคุณไปยัง สมาคมอันนี้สมาคมของ สภาศิลปวัฒนธรรมนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็มอบรางวัลทูตรักแม่ให้นะคะตัวเราเองก็เปรียบเสมือนเป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่ารักคุณแม่แล้วก็มีลูกสาวอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสมารับรางวัลนี้ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยที่ที่ให้โอกาสตรงนี้ค่ะ
ผมนะครับหมอซันราชาโชคคเนชนีในฐานะเลขาธิการสภาศิลปวัฒนธรรมจิตตานุภาพนะครับวันนี้เป็นผู้จัดงานทูตรักแม่แล้วก็พรีเซนเตอร์ทูตรักแม่ซึ่งวันนี้มีคนสนใจประมาณเกือบ สามถึงสี่ร้อย คนนะที่เราพิจารณาจากรูปถ่ายทั้งหมดเกือบเกือบหกร้อยกว่ารูปแล้วก็มีคะแนนสูงสุดประมาณเกือบหมื่นกว่าคะแนนเลยนะที่ประกวดกันเพราะว่าเราได้ประกวดเซลฟี่ทูตรักแม่ด้วยครับ
ครับผม
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเจลนะครับเภสัชกรปณวิทย์โชติเตชะธรรมนีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของหนังสือ ซี อี โอ น้อยร้อยล้านนะครับ แล้วก็เจ้าของแบรนด์ Balance ครับ ก็วันนี้เป็นงานมางานเป็นพรีเซนเตอร์ของทูตรักแม่นะครับ เนื่องในงานวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ
สำหรับงานรับรางวัลพรีเซนเตอร์ทูตรักแม่ในครั้งนี้ ทีมข่าวของเรายังได้เจอคุณปุ๊กธีรพรหรือว่าปุ๊ก เค ทู นั้น ซึ่งมีความโด่งดังจากงานสยามดาราที่ผ่านมา จากการเป็นช่างหน้าช่างผมให้กับศิลปินดาราชื่อดัง แล้วก็ได้ล้มละลายไป ซึ่งวันนี้เขาจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันครับ
ก็ตกใจนิดนึงนะคะ แต่ก็ภาพลักษณ์ออกมาก็โอเคอะค่ะ แล้วก็ชุดก็สวยต้องขอบคุณพี่ป๋องจริงๆค่ะ ก็ไม่กดดันนะคะ ก็รู้สึกดีอะค่ะ ดีใจด้วยซ้ำค่ะ ที่แบบว่าเหมือนกับว่ามีคนสนใจแล้วก็แบบเหมือนกับติดตามเราอย่างเงี้ยค่ะ